วันนี้ก็มาโปรด <coughs> โยมอีกวันหนึ่ง นะ โอ้ โยมอยู่กับใคร
โอ้ยอยู่คนเดียวจ้ะ
อยู่ผู้เดียวคนเดียว ทำอะไรคนเดียว
โอ้ยถ้ามีงานรับจ้างก็ไปรับจ้าง
งานรับจ้างเหรออืม โอ้ เดี๋ยวไม่เป็นไรโยมนั่ง เนี่ยนั่งนี่ดีกว่าอ่ะโยมนั่งของโยมนี้ ตรงไหนช่องดูได้ไหมอ่าตรงนี้ก็ได้เอานั่งนั่ง เดี๋ยวโยมขยับมาตรงนี้ เออตรงนั้นพอดี จะได้ถามอะไรก่อน
นี่หลวงพ่อมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหน สระบุรี
โอ้มาไกล
มาไกลเหรอ แล้วโยมอยู่ที่นี่นานยัง
นานแล้ว
นานแล้ว
จ้ะ ชาตินี้ก็ไปวัด
ไปวัด
จะทำไปทุกวันพระ
อ๋อผู้วันพระ
วันธรรมดาก็ออกไปใส่ทางหน้าบ้าน
อ๋อ มีมีพระเดินมานี่เหรอ
ข้างนอก ไปออกไปข้างอัน
อ๋อไป
ถนนข้างนอกจ้ะ
ไปถนนข้างนอก
จ้ะ
นี่โยมอยู่คนเดียว
จ้ะ
นานหรือยัง
อัน นานแล้วอันตะลุงมัน อยู่ทุ่งนา
ลุงคือใคร
อันสามี
อ๋อไปอยู่ทุ่งนา
จ้ะ อายุนำมาได้เพราะตอนที่ให้พาไปหาหมอก็ เอาแน่นอนมาได้กินเหล้าเมา
อ๋อลุงเป็นคนเมา
เออ เจ้าของเงินวันที่หนึ่งนี่ก็ต้องไปมหาราชอีก
ไปทำไม
ไปอันตรวจเอ็กซเรย์ โรคมะเร็ง
เป็นมะเร็งเหรอ
มะเร็งเต้านม
อ๋อเป็นนานหรือยัง
เป็นได้เข้าปีสองนี่ละ
สองปีแล้วเนาะ
จ้ะตัด
ตัดแล้ว
<laughs> ตัดแล้ว
อ๋อหมดภาระแล้วโยม
<laughs> นี่วันที่หนึ่งนี่ต้องไปเอ็กซเรย์ก็ได้กลับกับพุ่นละเกือบห้าโมง
เราแล้วแล้วแขนบวมไหมเห็นปกติเขาบอกว่าตัดแล้วแขนจะบวมเนี่ย
จากไม่เห็นค่อยบัวพังแต่มันชา
เนาะ อ๋อถ้าไม่ตัดจะบวมอืม
แต่มันชามือมันกินอย่างไม่ค่อยรู้สึก
แล้วตกลง ใครเลี้ยงดูโยมตอนนี้ใครส่งเสีย
ไม่มีไผแล้วนอกจาก หาปลูกผักปลูกหยังพอได้เก็บขาย
เหรอ
มีงานรับจ้างก็ไปรับจ้างน้ำเขา
เอาแล้วลุงแกไม่ช่วยเหรอ
โอ้ย ก็บอกตรงๆก็ไปหาเจียนเก็บของเก่าขายก็พอได้ซื้อกินไปวัน
อืม แต่ทางนู้นก็กินเหล้าก็ให้เลยให้แยกไปอยู่ที่อื่น
จะอยู่ทุ่งนา
อืม
ก็บอกโอ้ยจะเดี๋ยวอยู่คนเดียวหรอกว่า สบายใจดี
อืม
เนี่ยเมาแล้วก็มันนอนจมก็โอ้ยรำคาญคนหนึ่ง ป่วยที่มาให้อัน คนเมา
อืม ตกลง โยม ได้รับก็คือ เกี่ยวกับเรื่องผักเหรอ
จ้ะก็หาไปหาปลูกผักปลูกหยังอยู่หน้าแถวนาแล้วก็ เอามาขายในบ้าน นี่ก็สองวันเนี่ยทำกล้วยฉาบแล้วก็ ไปฝากน้องตะไคร้ขาย
อ๋อทำกล้วยฉาบ
จ้ะ ว่าที่อัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปหากล้วยของนาแล้วก็ที่มาทำโรงทานของเขาออกพรรษา
อ๋อออกพรรษาเตรียมออกพรรษาที่ยี่สิบเก้า
จ้ะ วันที่สอง ตักบาตรเทโว
อ๋อแต่วัดเทโว
จะทำโรงทานของเขา
อืม แล้ว พอกินพออยู่ไหมตอนนี้
โอ้มันก็บ่พอแล้วไปหาเงินไปหาหมอก็ต้องไปยืมเงินร้านค้าเขามา
ร้านค้า
เนี่ยร้าน
ไปยืมทีเท่าไหร่
วันนี้ นี่ไป ไปยืมเขามาพันหนึ่ง
แล้วต้องใช้ดอกไหม
ยังไม่รู้เลยแต่คนอื่นเขาก็เอาดอกอยู่
แล้วไปยืมมากี่ครั้งแล้ว
ยืมมาหลายครั้งค่ะบางทีอันถ้าเมียเพิ่นเพิ่นบ่เอาแต่ลูกสาวเขาจะเอาบ่เอาไม่รู้แล้ว เขาเอาเงินมาตกดอก
ก็ยังดีที่เขาให้ยืม
อืมบางทีเขาก็สงสารเขาก็เอาแต่ต้นทุนเขาบ่เอาดอก
แล้วตอนนี้เพิ่งไปยืมก็มาพันหนึ่งเหรอ
แต่ยืมมาพันหนึ่งก็แตกซื้อเขาแน่
อ๋อซื้อข้าวอีก
ซื้อข้าวกับเขา
เอาแล้วเอาเงินที่ไหนไปทำบุญอีกวันที่สอง
ก็นี่แหละหาขายผักขายยัง รวมๆกัน พอได้เป็น ซื้อของ
แล้วยังแข็งแรงอยู่เหรอเป็นมะเร็ง
จะยังแข็งแรงจ้ะ
อืม แล้วไม่มีลูกเหรอ
มีลูกชายคนเดียวมัน พอดีเขาชวนไปทำงานก่อสร้าง โอ้ยลูกก็เอาย้ายอย่างว่าได้ดอก เพราะว่าพวกวัยรุ่น
เมา เมา
เล่นยา
โอ้ สั่งเป็นนะ
อืมเล่นยา
เลี้ยงลูกกว่าจะโตเริ่มมาเล่นยาอีก
อืมก็เนี่ยจักรยานก็ถีบดีๆมันก็ถอดโล่ออกถอดหยังออก
อ้าว
ก็เลยกันไปนาก็ต้องเข็นรถไฟไปเอา
ฮะ
พวกปกติที่ถีบจักรยานไปพอนี้มันถอดออกหมด
แล้วเธอ
รถพังหมดเลยใส่ไม่ได้
แล้วมันถอดได้ยัง
ก็ถอดเอาจักรยานเดียวไปพอนี้จักรยานเดียวพังแล้วก็ เลยขี่ไม่ได้
นั่นแล้วแล้วเขาถอดเพื่ออะไร
ก็ถอด อัน เอาไปขี่เป็นจักรยานเดียวตัวแรก เอาไปติดพ่วงให้พี่เคยก็ทำพ่วงให้ จ้างเขาทำพ่วงเบอร์สองพัน
อ๋อเป็นจักรยานพ่วง
จักรยานพ่วง
แล้วเลยมันถอดให้เป็นเดียว
เออได้ถอดเป็นเดียว
ก็เลยพังไปเลย
<laughs> มีโอกาสได้หาซื้อจักรยานเก่าค่อย มาติดพ่วงพอได้ไปนา
อ๋อ จักรยานพ่วงปั่นปั่นยากไหม หนักเนาะ
มันก็ปั่นไม่ยาก บางคนก็ว่าถีบไม่ได้ แต่ของถีบจักรยานเดียวแล้วมันถีบยากเลย ถีบจักรยานพ่วงก็ไปง่าย
พ่วงจะอันตรายนะ ออกถนนมันมันคันใหญ่นะเวลาหลบรถที
จากต้องอันนี้ก็ถีบไปนาแล้วมันอยู่ทั้งถนนทั้งห้วยนะ นา ถีบ
ไม่ มันอันตรายไหม
ก็ไม่เห็นเป็นอย่าง ก็ถีบอันไปนำทาง
ต้องไปกลางวันนะถ้าไปกลาง ถ้าไปกลางคืนแล้วก็
อืม เออกลางคืนอันตราย
โผเพไม่ได้เลยนะคันมันมันใหญ่กว่ารถเครื่อง
มันบ่มีไฟ
นั่นสิ ใจก็อยากจะ
เนาะ
เอาเงินให้ให้ไปทำแต่กลัวอันตรายมากกว่า แล้วถ้าเป็นสองล้อใส่อะไรไม่ได้
ถีบไปไม่ได้ก็สายมันก็จะล่ม ถ้าว่าติดพ่วงเออถีบไปได้
อ๋อ
แล้วก็ไปนาเอาของเอาอย่างมาได้
มีอะไรบ้างเวลาไปนาเอา
บางทีก็หาตัดฟืนเนี่ยเก็บผัก ไปปลูกผักในสวน
แล้วอะไรยังไม่แห้งบ่สิไป
มีมันก็ว่าไปได้
อีหลีอยู่บ่ ป่วยเดี๋ยวนี้แรงสิซ้ำเก่าอยู่บ่ กำลังคือคือเก่าอยู่บ่
มันบางทีก็เอาเมื่อยก็พักไป มีแรงก็ไปเรื่อย
แล้วที่ร้านเขามีขายไหมหรือว่าต้องมาต่อเอง
ให้อันพี่เคยเขาทำ
ให้พี่เคยเขาทำ
จ้ะ พี่เคยเขา ซ่อมให้
แล้วแล้วถ้าไปทำใหม่มันต้องใช้เงินเท่าไหร่
มันก็บ่กี่บาทเราแต่ซื้อแต่จักรยานนั่น มาติด อันโล่พ่วงก็ไปซื้อลูกปืนมาไว้แล้ว เปลี่ยนลูกปืน แล้วก็ถีบให้ เขาเชื่อม
แต่ถ้าไม่มีไปไหนก็เดิน
ก็ใส่รถใส่เนี่ย
ฮะอ๋อเข็น
ใส่แล้ว เข็นรถใส่ไป ลากฟืนลากอย่างมาไว้ บางทีหนาน้ำไม้น้ำไม้ก็เพิ่งเบิดอัน ไปทำน้ำไม้อัดถุงไว้ขาย
ก็ดีเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง สู้ชีวิต สู้เพื่อปากเพื่อท้อง
อ่า
สู้เพื่อพี่เพื่อน้องสู้เพื่อลูกเพื่อสามีสู้เพื่อภรรยา สู้ไปสู้มาหมดแห้ง
โอ้ย
กรรมการนับหนึ่ง สอง สาม แปดกบลุกเก้ากบลุกสิบบติงคิงที
บางคนก็ว่าโอ้ให้กูไปคนเดียวกูไปบ่ถือดอกไปโคราช โอ้โคราชย่างอ้อมเบิดแล้วโรงพยาบาลโรงมหาราชไป เขาบอกว่าไปตึกมาเลี้ยงบางใดไปบ่รู้ก็ถามไปเรื่อยๆถามหมอไปเรื่อย
ไปยังไงโคราช
อัน
ปั่นจักรยานไปหรือว่านั่งรถไป
ขึ้นรถอันนักเรียนไปลงสีคิ้ว
เออ
แล้วก็ขึ้นรถตู้ไป
อืม
อันนี้ก็ต่อรถมอเตอร์ไซค์วินเข้าไป
โอ้
ตึกด้านหน้า
อีกจักต่อเนี่ย
สองสามตัวนะ บัดทีนี้มันที่หนักอีตอนที่ว่า ขากลับมาเหมารถจากสีคิ้วมาบ้านนี่เนี่ย
จักบาท
บางมันบางทีก็ร้อยแปดสิบบางทีก็สองร้อย
รถยังรถเครื่อง
รถมอไซค์วิน
มอไซค์วิน โยมดูนะเงินร้อยสองร้อยบาทก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ที่ มีต้นทุนต่ำที่ใช้จ่ายมันเป็นเงิน คนสูงอายุและนอกนี้รายรับอย่างอื่นก็ไม่มี การงานเดิมทีก็ไม่ได้มีงานดีอะไรก็เป็นงานหาเช้ากินค่ำ พอเจ็บป่วยเข้าทีนี้ก็ ก็ไม่มีอยู่แล้วก็ยิ่งไม่มีไปอีก ที่จะมีเพิ่มก็คือหนี้เท่านั้นแหละ
จ้ะ
ใช่ไหม
แต่นกมีหนีเขา
ตอนนี้มีติดหนี้ไผบ้างรู้ว่า
มีอัน ลงสีนี่นะไปเอาเข่าเพิ่นมาถังหนึ่ง
อ๋อจักบาทอ่ะ
ร้อยอันถังละสี่ร้อย
สี่ร้อย
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวยายก็มีงานเดี๋ยวที่เอามา หามาให้นะ
อ๋อ แล้วถึงมีติดยังบ่
เออ
แล้วไปแล้วที่ไปหันไปยิงห้อยพันหนึ่งบ่
อยาก จ้ะ
อ๋อจะไปหาหมอ
อืมไว้หาหมอ
ไปทำบุญอีก แต่ลงเป็นหนี้อยู่พันสี่ร้อย
จ้ะ
แล้วมีหนี้ยังอีกบ่ มีติดใครบ้าง
โอ้ นี่ก็มีแต่ของธกสของยาย
ของยาย
ของยายอันธกสนี่ธกสห้าพัน
ยายคือแม่ของของโยมเหรอ
จ้ะแม่ พ่วงอันไฟมาจากบ้านยาย
ไปติดธกสต้องจ่ายเป็นเดือนหรือเป็นปี
เป็นปีจ้ะ
ปีปีเท่าไหร่ต้องจ่ายก็ พัน
ตอนนี้มันอัน เขาให้มันตัด ช่วงทั้งทุนทั้งดอกอ่ะ เพิ่นเบิกมาห้าหมื่น
และ
ยังยังได้ไปส่ง
ในห้าหมื่นได้ปีต้องเท่าไหร่เอ๊ะแต่ตอนนี้เขาให้พักหนี้อยู่เนี่ย
พักแต่เขาให้อันส่งใหม่แล้วจ้ะ ก็ให้ไปตั้งต้นใหม่
เห็นว่ามีโครงการว่าจะพักหนี้อะไรนี่ไม่ใช่ ที่หาเสียงกันมาไม่รู้ไม่รู้
อืม อืม ยังไม่รู้เลยเนี่ยหาก ยังติดไปเสียบเช้าจิตอีกใบมีใบมา
อ๋อตกลง นาของแม่
จ้ามันของแม่
ก็ไปติดที่ธกส
นี่จ้ะ
กู้ไว้ห้าหมื่น
จ้ะ
แล้วก็ต้องต้องเฉลี่ยจ่ายเท่าไหร่เดือนละปีละ
ไม่รู้เหมือนกันบางทีแต่มีพันสองพันก็เอาไปให้เพิ่นไว้เรื่อย บางทีก็
คือคือกู้มาทั้งหมดคือห้าหมื่นใช่ไหม
จ้ะของพวกพี่สาวของนั่นเขา ของน้องมันเอาคนละหมื่นสองหมื่นเจ้าของมันเหลือแค่ห้าพัน กู้มาหมื่นหนึ่งบัดนี้เหลือห้าพัน
อ๋อไปกู้รวมกันนะ
จ้ะรวมกันจ้ะ
แล้วก็ทางเราได้มาหมื่นหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ใช้ไปด้วย
อืมใช้ไปด้วยเหลือก็เหลือห้าพัน
แล้วอย่างปีที่แล้ว ของของโยมใช้ไปเท่าไหร่ ธกส ทั้งดอกทั้งต้น
ไม่ได้ใช้เลย เสียเช้าจิตกับยายเพิ่นออกให้
ตกลงเท่ากับว่า
เพราะว่าตอนนั้นป่วย
สรุปแล้วก็คือตอนนี้โยมเป็นหนี้ของโยมคือหนึ่งพันสี่ร้อย ข้าวถังหนึ่ง
จ้ะ
กับยืมเงินก็มาพันหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
แล้วทีนี้อันนั้นก็คือส่วนของแม่ล่ะ
จ้ะถ้ามีเงินเราก็ค่อยเอาไปให้เพิ่นไปช่วย ให้เพิ่นออกไปก่อน พอเพิ่นได้เงินคนเฒ่ามาเพิ่นก็ไปเสียก่อน
ตกลงเงินก้อนนั้นโยมมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหมที่เขากู้ธกส เรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหมไปเอาเงินอะไรเข้ามาใช้ไหมที่เขากู้กันธกส
ธกส เอามา
เท่าไหร่
มาหมื่นหนึ่งแล้ว
หมื่นหนึ่ง
ในเหลือห้าพัน
ใช้คืนไปแล้ว
เออห้าพัน
ทั้งดอกทั้งต้นยังเหลืออยู่ห้าพัน
จ้ะ
แล้วถ้าเกิด มีเงิน ถ้าเราไปคืนเขาที่ห้าพันนี่หมดหมดหมดไหม
ถ้าหาถ้ามีเงินห้าพันแล้วก็หมดแล้วก็หมดนี่แล้วก็เสียเท่าจิตกัน ออกรวมๆกัน ช่วยกันไป
เสียอะไรอีกนะ
ชาวจิต
ชาว
ชาวจิต
ชาปนกิจ
จิตของธกส
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงอันนี้มันคือเงิน เอาที่ดินไปวางธกสหรือว่าฌาปนกิจธกสที่พูด
จะไปกู้เงินธกสจ้ะ
ก็เท่าคนละส่วนกันธกสก็ธกส ฌาปนกิจก็ส่วนฌาปนกิจไหม
จ้ะ
เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าจะมาให้ให้โยมไว้สามหมื่น แล้วก็เดี๋ยวโยมจะไปจ่ายหนี้อะไรก็โยมไปจ่ายเองแล้วกัน นะเอาให้โยมไว้สามหมื่น และมีโรคภัยไข้เจ็บด้วยถ้าจะไปต่อรถเครื่องรถพ่วงก็แล้วแต่ โยมไปคิดเองว่าไหวไหม
อืม
ไปคิดเองว่าไหวไหมถ้าไหวก็ ก็ขี่จักรยาน
อืม
พ่วงที่โยมจะให้เขาไปต่อ
นั่นแหละก็นี่ก็ไปหาซื้อมามาต่อใหม่
เออ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องเดิน
จ้าเขียนได้จ้า
เดินมันก็ช้าไง
ช้าเหนื่อยแต่ก็ถึง
คุณป้า
เอาสามหมื่นเก็บไว้
ท่านเจ้าคุณให้ไว้สามหมื่นเก็บไว้ใช้ฝากขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
อ่าเก็บไว้นะ เออ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาเงินเก็บไว้ ในมีกระเป๋าไหม
โอ้เดี๋ยวจะไปฝากยายไว้
ฝากยายอีก เออทำไมฝากยายอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาไว้กับยายเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบัญชี บัญชีอยู่กับยาย
แล้วโยมจำเบอร์บัญชีได้ไหม
บัญชีมันต้อง
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้นะบัญชีฝากย้ายไว้ถ้าเอาไว้นี่ลูกชายมันก็ค้นเอาบน
อ๋อลูกชายคนอีก
ไป เล่นหมดไปที่มีเงินอันในนั้นมันก็กดเอาหมด
อ๋อ กดหมด
เออมันกดหมด เงินเงินอันนี้ก็ต้องเอาไว้จะเจ้าพ่อจำเป็น
แล้ว
เหลือนั่นก็เอาเข้าบัญชีไว้เลย
แล้ว
ถ้ามีจำเป็นค่อยไปเบิกออกมา
แล้วบัญชีนั้นเป็นบัญชีใครชื่อใคร
อันชื่อแต่อันเจ้าของเองจ้ะ
อ๋อชื่อของโยมแต่สมุดฝากไว้ที่แม่
จ้ะ
อ๋อ
วันนี้ถ้ายามที่ใส่ก็ให้หลานอัน เอาบัตรไปกดเอา
อืม เอาแล้วแต่เงินทอง
จ้ะ
ไปมันไม่เข้าใครออกใครนะเก็บไว้เถอะแต่ว่านี่ต้องไปจ่ายก่อน
กันนั่นแหละ จ้ะ
เป็นหนี้แล้วเป็นทุกข์เดี๋ยวไปคืนเขาพันหนึ่งเอาไปคืนเขาไปแล้วก็ข้าวที่
จ้ะ
ไป ยืมก็มาสี่ร้อย ซื้อถังหนึ่งก็ไปรีบคืน แล้วจักรยานถ้าจะทำก็ ก็ให้เขาไปต่อนะ
อืม อืมจ้ะเดี๋ยวพี่เคยเขา
อืม
ว่างๆงานเดี๋ยวจะ
อืม
ให้เขานำหาซื้อ แล้วท่านก็ซื้อติดคันไม้มาติด
อืม
พอเราก็ไปนาเราก็
เอาวิทยุมา
มันลำบาก
เดี๋ยวให้วิทยุธรรมะไปฟังด้วยจะได้ สดชื่น
อ๋อนี่ก็จะ ไปรับจ้างได้ก็ซื้อวิทยุไว้หลังหนึ่ง
เนอะ
ก็เปิดฟังอัน เรื่อยอัน ฟังพระเทศน์ตอนคืน กับตอนเช้า
เวลาวิธีใช้ไม่ก็ไม่ยากนะเสียบไฟพอเสียบปั๊บเปิดไปได้เลยแล้วก็เสียบปั๊บเครื่องนี้มีอีกระบบคือ ชาร์จไฟไปในตัว ถ้าเกิดว่าใช้ได้สองระบบพอเราเสียบไปนานๆเราดึงปลั๊กออกก็เปิดได้โดยไม่ต้องใช้ถ่าน เวลาเปิดก็แค่นี้เก๊กเนี่ยเหมือนวิทยุ เลขหนึ่งกับเลขสองสวดมนต์
นะภะคะวะตาธัมโม
ถ้ากดเลขหนึ่ง
สุปฏิปัน
ทำวัดเช้า โยมเก็บเงินไว้ก่อนแยกก็เห็นเก็บแอบไว้ก่อน แอบไว้ก่อน
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่ นี่ นี่ทำวัดเช้า แล้วจะมีแปลหนังสืออ่านอ่านได้ไหม
อ่านได้
อ่า ถ้าหน้าหนึ่งก็ทำวัดเช้า
เยนะภะคะวะตาธัมโม
หน้ายี่สิบสามทำวัดเย็น เปิดไปคอไปท่องตามไป
สุปฏิปันโน
นี่ทำวัด
ยาสะภะคะวะโต
ถ้าเลขสาม
สาวกสังโฆ
นี่ถ้าเลขสามก็เทศ เลขสามเริ่มบรรยาย มีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงในนี้บันทึกไว้สามแปดเจ็ด เนี่ยโยมฟังไปเรื่องแต่กันที่สาม
ต่อไป ก็ฟังธรรมกัน
จนถึงสามแปดเจ็ดนะ เนี่ย
ถ้าเป็น ก็
นี่นี่เสียงของ
ทำในแนว
อาตมาเอง
การปฏิบัติ
นี่ใส่อันไถถ่านนั้น
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็
ไม่ต้องใช้ถ่าน
แต่ไฟ
คือ
เสียบไฟแล้วมันก็ชาร์จไปในตัว
การสำรวม
แล้วเวลาพอพอเต็มก็ดึงออกมาก็เปิดอย่างนี้เลย
ด้วยกาย
อันนี้มันมีถ่านแห้งอยู่แล้ว
วาจา
เป็นถ่านในเครื่องรุ่นใหม่
และก็ใจ
ไม่ต้องไปซื้อถ่านใส่ชาร์จไปในตัวนะ
โอ้นี่
ถ้าสาม
เนี่ยเดี๋ยว
เทีละสามก้อนเนาะ
อย่างนี้ ไม่สำรวมนะ
เดี๋ยวโยมไปเสียบไฟก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็ชาร์จไปในตัว
ยังไม่ใช่
เสียบไปเปิดไปชาร์จไปในตัวนะมีสองระบบ
ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวม
เสียบไป
ด้วยอะไร
แล้วมันก็ชาร์จในตัว
เดินย่องย่องนิด
แล้วหัดพุทโธด้วย เนี่ยนั่งตรงไหนก็นั่งกำหนดลมหายใจเข้า พุทหายใจออกโธ โยมจะนั่งทำงานโยมจะปลูกผักโยมจะเก็บผัก โยมจะทำอะไรก็ บริกรรมอยู่ข้างใน พุท โธ พอได้สติขึ้นมาก็พุทโธ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากชีวิต
อืม
เดี๋ยวก็ ตายแล้วคนเรา เนาะไม่อมค้อม
นั่นแหละนี่แหละการไปโรงพยาบาล มีเรื่องยังจะไปคิดถ้าคิดแล้วมันจะสุดหนักกว่าเก่า
ใช่ ยิ่งเป็นมะเร็งด้วยเลย
เออมะเร็งเขาบอกว่าให้บ่ให้อัน
เครียดไม่ได้เลย
มะเร็งเครียด เขาให้แต่อัน ล่าเริงไป
น่าเรื่องไป สุดลมหายใจออกซิเจนเข้ามะเร็งกลัวออกซิเจน
เออ
หายใจเข้าพุท โธนะอ้าวแบมือมอบให้ สาธุ ปิดกับเปิดอยู่แค่มือวิทยุนะอันนี้รีโมทหนึ่งเวลาเทศไปเรื่อยๆถ้าโยมต้องการฟังสวดมนต์เมื่อไหร่กดมาเลขหนึ่ง ทำวัดเช้ากดเลขสองทำวัดเย็นนอนนี้ก็บรรยายสามร้อยแปดสิบเจ็ดหลักสิบก็กดสองครั้ง จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหลักสิบพอหลักร้อยกดสามครั้ง ร้อยก็ต้องสามครั้งถูกไหมศูนย์สองตัวแล้วก็กดเลขหน้า
สาม
ถ้าสมมติเรากดสามร้อยก็สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์กดเร็วหน่อยถ้ากดช้ามันจะอ่านทีละหลักมันมันจะไม่เป็นร้อยต้องกดเร็วปึ๊บปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราดูหน้าจอได้กดนะมันจะขึ้นโชว์เลข ไป และนี่มีคู่มือในการใช้ เดี๋ยวไปอ่านดูคู่มือการใช้ ให้ว่างติดหัวนอนไว้พุทโธ นะ พุทโธกันลืม แบมือให้ อาไปรับ ญาติโยม ก่อนจะจบรายการให้เห็นว่า สรรพสิ่งในโลกนี้ ล้วนเกิดขึ้นด้วยเหตุ ในสิ่งที่เรา ได้ทำเอาไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน พระเจ้าจึงตรัสว่าเรามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามให้ผลทายาทเผ่าพันธุ์ บางคนอยู่คนเดียวบางคนลูกหลานห้อมล้อมเต็มไปหมด ก็แล้วแต่บางคนอยู่สุขสบายบางคนอยู่ลำบากบางคนสุขภาพแข็งแรงบางคนก็เจ็บป่วยไข้ นอนเป็นผักเป็นสิบยี่สิบปีกว่าจะตาย บางคนก็ไม่เลยอยู่ๆนอนหลับไปเฉยๆเห็นไหมไม่แน่นอนเลยบางคนแข็งแรงเดินไปรถชนตายไปแล้วไปเล่นน้ำฉลองจบปริญญาพ่อแม่พาลูกไปฉลอง ลงมาเล่นน้ำ นึกว่าดำหายไปไหนว่าดำนานโผล่มาอีกที อ้าว หาไม่เจอแล้วตายไปแล้วก็เนี่ยชีวิตคนเรา ไม่แน่นอน งั้นให้ทำความดีหัดสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนารักษาศีล ให้ทานอย่างเมื่อกี้โยมเขาก็ให้ทานนะแม้ว่าดูว่าทรัพย์สมบัติเขาน้อยแต่ใจเขาก็ยังคิดอยากจะ ทำบุญให้ทาน นะแต่ถ้าดีก็รักษาศีลด้วย ศีลห้ารักษาไหม ยังฆ่าสัตว์อยู่ไหม
เกิดเด็ก ไม่เคยฆ่าสัตว์
เออไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักทรัพย์ ไม่ ผิดคู่ครองใคร ไม่มุสาพูดคำหยาบกับใครใส่ร้ายใครแล้วก็ไม่เสพของมึนเมาถ้าทำได้อย่างเงี้ย ถือว่าเราอยู่ในเบญจศีล คือรักษาศีลห้าถ้ารักษาศีลห้าได้ สิ่งนี้จะคุ้มครองเราไม่ให้ไปในทุกขติ แต่โยมต้องมีเจตนา เจตนาคือเราเว้นเสียซึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ พูดเท็จคำหยาบเพ้อเจ้อและไม่เสพของมึนเมาถ้าโยมทำได้อย่างนี้ นั่นคือผู้ที่รักษาศีล และศีลก็จะรักษาโยม จากนั้นก็หัดรู้จักภาวนานอนพุทโธกำหนดนั่งพุทโธ หรือดูลมหายใจเข้ารู้ออกรู้เอาสะดวกว่าเราดูลมแล้วสบายก็ดูลมแต่ถ้าดูลมแล้วยัง ฟุ้งซ่านก็หัดพุทกำหนดแล้วก็โธ แถวนี้มีกลิ่นขี้หมูเนาะ
ก็ลงสี
เนี่ยมีมีเสียงหมูร้อง
นู่นเขาเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูในบ้านเขาบ่กล้าประท้วง
อืม อืม อ้าวไม่เป็นไร
อืม
เออโยมก็ขอฝากวันที่ยี่สิบแปดตุลานะ ก็คือ วันมุทิตาสักการะญาติโยมลูกศิษย์ก็มากันส่งน้ำช่วงบ่ายโมงช่วงเช้าหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเราก็ตักบาตร นะใครมาเช้าไม่ได้เจ็ดโมงก็มาทัน ก็ตักบาตรฟังธรรมทานอาหาร และบ่ายโมงก็ส่งน้ำ ก็มาร่วมส่วนใครจะเปิดโรงทาน ยี่สิบแปดตุลาก็แจ้งความจำนงมาได้เลยนะ ก็ขอ เจริญพรแล้วก็ดูด้วยคลิปปลอมเยอะมากที่ชวนให้ทำบุญนั่นทำบุญนี้ให้ซื้อวิทยุบ้างให้ทำโลงศพบ้างให้ อนาถาคนนั้นคนนี้เด็กกำพร้าพ่อแม่อะไรเนี่ย ที่มีชื่อพุทธแสงธรรมเนี่ย เป็นรายกลุ่มที่เขียนลงมาเนี่ย หากินเท่านั้นแหละ ของวัดก็คือวัดพุทธแสงธรรมไม่มีอย่างอื่นกับพระราชวชิรญาณรังสี ไม่มีอย่างอื่น ปลอมทั้งนั้นแหละใครที่ซื้อวิทยุในโทรศัพท์เนี่ยปลอมหมดนะ ร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยนี่ทุนมันก็ไม่ได้แล้วโยม โดนหลอกแล้วนะ ถ้าใครโดนหลอกก็ แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่นะทางวัดเรา ยินดีที่จะรับ แล้วก็ ให้โยมได้คุยกับเจ้าที่ตำรวจได้เลย พอรับเรื่องเสร็จ ถ้ากับโยมเป็นเจ้าทุกข์ได้เลยแล้วเราก็แจ้งความตำรวจเขารอรับเรื่องอยู่ตอนนี้เพราะเขาทราบแล้วว่าบุคคลหากินเยอะมากตอนนี้ ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา แล้วก็บางคนก็รอ รอครั้งแรกโอนไปแล้วยังไม่ส่งมาเขาบอกวิทยุรุ่นนี้หมดมีรุ่นใหญ่กว่าถ้าจะเอาก็ต้องเพิ่มเงินพอเพิ่มไปรอบสองก็หายไปอีกอย่างเงี้ยเยอะ อ้างทำบุญเยอะแยะสารพัดทุกเรื่อง ขี้ฮกทางเพศได้คุณไพวันอย่าไปเชื่อ ขี้จุขี้ตัวทั้งนั้นนะโกหก นะ เอาให้รับทราบนะเขาเจริญพรนะดูข้าว เอาข้าวมา สี่ลูกก็ได้เนาะ อยู่คนเดียวนะ สี่ สี่ลูกนี่โยมเพิ่งเอาข้าวมาสิบห้าโลใช่ไหม นี่มีอีกสี่ลูก เออสี่ลูก เอาไว้ทาน เอามาห้าลูกก็ได้ไป เนี่ยข้าวหอมมะลิเลยนะ อย่างดีเลย
โอ้ขอบคุณหลายบุญล้นทับเลยจ้ะ
ให้ทานก็ทานก็ส่งให้
นี่จ้ะจ้า
รักษาศีลก็มีความสงบสุข
แต่แรกก็ไว้ไป ใส่บาตรข้างนอกปฏิเนเพิ่นบอกว่า แท้บุญกุศลแต่มาช่วยเหลือ
ทำไปเถอะ
พระ
บุญ
พระครูมาจากกัน บ้านหันเพิ่นก็มาช่วยเหลือแล้วก็มอบของข้าวสารอาหารแห้งมาให้ก็ เงินแปดพันก็มาทำห้องน้ำ ก็ว่าถมที่ไว้ก็ ว่าจะยกบ้าน บอกว่าโอ้เจ้าของป่วยแล้ว
เก็บไว้กินเถอะ
ยังยกบ่ได้หรอก
เก็บไว้กินเถอะ
เออแล้วยกบ่ได้หรอก
เรื่องบ้าน ช่างมันเถอะ ลวกขวาก็หลีกมาซ้ายเรียกลวกซ้ายหลบไปขวา
เออ อันนี้ก็พังไปทีหนึ่งแล้ววันนี้ก็เละ
เอออะไรซ่อมมากๆก็เปลี่ยนสักแผ่นหนึ่ง
ซ่อมใหม่ จ้ะ
ทำไปเราก็ไม่จะอยู่กี่วัน
เออทำบ่อนเพราะมันบ่รั่วเพราะมันอยู่ได้บ่
ใช่นั่นแหละ เอาเอารองเท้ามาโยม หัดพุทโธไปเอา เอารองเท้าใส่
ป้าจ๋าป้ารอก่อนนะคะ
เออเอาใส่รองเท้า ได้หรอกคู่นี้เอาใส่ โอ้ยเบอร์อะไรเบอร์สี่เบอร์ต้องเบอร์สี่ เอาเบอร์สี่นะเปลี่ยนเบอร์สี่เออ เอาเบอร์สี่จะได้พอดี นี่คือบ้านที่นอนเอา
จ้ะ
แล้วนี้เก็บขวดมาขายเหรอ เหรอ
เดี๋ยวก็กรอกน้ำไว้บางทีก็ดันใบเก่าก็เก็บขาย
กอก โอ้นี่บ้าน โอ้เนี่ยอยู่ตามสภาพจริงนะ ดูติถ่ายให้โยมดูว่าชีวิต รากหญ้าเป็นยังไง นะเนี่ยคือรากหญ้าจริงๆลมมาฝนมาตีทีก็บึ้มบึ้มเหมือนบ้านจะพัง เออ นี่เป็นมะเร็งด้วยเต้านมตัดไปแล้วนะ เออ ชีวิตสามีก็เมาสิ เลยให้แยกกันอยู่ในทุ่งนากัน กรรมใครกรรมมันเวรใครเวรมัน ชีวิตใครก็ชีวิตนะ อ่ะสมควรเวลาไปแล้วนะเจริญพรโยม
ขอบคุณนะ